ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งหญ้า หญ้าซิกเนลครับ ที่ผมได้ลงไว้นะครับ มีพวกหนึ่งที่ว่าเพิ่งขยายออกมาจากแปลงเก่านะครับ เนื้อที่ประมาณจักตารางวานี่บ่กี่ตารางวานี่แหละครับ ก็ผมก็สิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามัน มันดีบ่ มันขึ้นงามบ่นะครับ ว่าไปครับ ผมก็สิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้อายุตัดก็สิอยู่ประมาณ ที่ผมตัดไปนี่อยู่ อยู่เพิ่งแต่ตัดได้ไอ้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ครับ อาทิตย์หนึ่งครับ มันก็แตกออกแล้วครับ แตกออกแล้ว ขึ้นบ่หนาปานใดครับ ผมปลูกแบบยำเอาครับ ไถแล้วก็แบบ ปั่นดินให้มันร่วนๆแหน่จักหน่อยครับ แล้วก็เปล่งน้ำใส่เลยครับ แล้วก็ยำ มันก็กำลังขึ้นครับ อันนี้พวกนี้ตอที่สองครับ พอแต่หว่านปุ๋ยไปเมื่อวาน เวลาให้น้ำเราก็เป่งให้มันอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อครับ บ่ให้ดินมันแห้งอะนะครับ นี่ครับ พวกเขียวๆนี่ก็ยัง ยังบ่ถูกปุ๋ยครับพวกนี่ครับ เกี่ยวได้อาทิตย์เดียวครับ ตัด ตัดแบบจำเลยครับ ก็ขึ้นมาหนาแล้วครับ คิดว่าไอ้ตอที่สองที่สามมันหนาสิหนาขึ้นกว่าเก่าครับ นี่ครับ พวกผมขยายออกมา ที่ผู้เฒ่าอยู่บ้านครับ เพิ่นแต่กี้มันเป็นไร่นา ผมก็เลยขอแบ่งปลูกเบิ่งจักหน่อย แล้วก็แบบขอไปอีกจักหน่อยครับ แต่ก็สิขอไปอีกจักหน่อยอยู่ครับ ให้มันเต็มไร่นี่ แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้บ่ แต่คิดว่าสิให้อยู่ดอกครับ ปลูกข้าวมันก็แบบปลูกซุปีซุปีรายได้มันก็แบบบ่แน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้ยังว่าให้งัวกินได้นะครับ ตัวนี้ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์เป่งน้ำใส่ เดี๋ยวมันก็แบบแตกหน่อขึ้นมาครับ นี่คือจั่งพวกครับ กำลังแตกขึ้นมานี่ครับ กะเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ว่าไอ้สองอาทิตย์สามอาทิตย์มัน มันสิขึ้นส่ำใดนะครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศอยู่ฟาร์ม ต้นไม้ก็มีครับ พยุงไทย ตอนนั้นเป็นสันคลองครับ คลองก็บ่มีน้ำหรอกครับพี่น้อง ตัวนี้มานี่ก็เป็นหญ้า หญ้ากินนี่ครับ ปลูกกล้วยไปนำ กกไม้ก็กำลังใหญ่ ครับกะคร่าวๆครับ อยู่ฟาร์มกะ เดี๋ยวผมก็สิอัปเดตลงเรื่อยๆล่ะครับ กำลังเฮ็ดคอกใหม่ เดี๋ยวผมสิอัปเดตคอกให้เบิ่งครับว่ามันได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ครับผมก็ฝากติดตามช่องโพธิ์ศิริฟาร์มนำเด้อครับบัดนี้ มักบ่มักก็แบบ ติดตามให้แหน่กดกระดิ่งให้แหน่ครับ ผมก็มือใหม่ มือใหม่อยู่เรื่อยครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็บ่เป็นมือใหม่แล้วครับ ฝึกเว้าฝึกหยังไปมันก็สิเก่งเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับ